สวัสดีค่ะ วันนี้ Easy Food by chaya จะมาชวนทุกคนทำเค้กกล้วยหอมเนยสดค่ะ ซึ่งเค้กสูตรนี้นะคะ เราได้สูตรมาจากช่องของ Cooking Station ค่ะ แต่เนื่องจากว่าเราอยากได้เค้กที่มีความหวานน้อยนะคะ เราก็ได้ทำการปรับสูตรโดยลดน้ำตาลลงค่ะ เค้กกล้วยหอมเนยสดนี้มีวิธีการทำอย่างไรเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เราบดกล้วยก่อนค่ะ กล้วยที่ใช้ควรจะเป็นกล้วยที่สุกงอมนะคะ ที่สุกงอมมากๆแบบดำๆเลยค่ะ เราจะทำการบดให้ละเอียดแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะไปร่อนแป้งค่ะ เราจะนำแป้งเค้กและแป้งอเนกประสงค์มาเทรวมกัน จากนั้นใส่ผงฟูค่ะ ตามด้วยเบกกิ้งโซดา จากนั้นเราจะคนๆให้เข้ากันนะคะ เราก็นำไปร่อนรวมกันค่ะ เราจะร่อนแป้งทั้งหมดรวมกันนะคะ ลงในภาชนะ เสร็จแล้วพักส่วนของแป้งไว้ค่ะ จากนั้นมาตีเนยค่ะ เราจะใช้เนยนิ่มนะคะ เรานำออกมาจากตู้เย็นแล้วก็พักไว้ให้เขานิ่มนิดนึง แต่ไม่ถึงกับเละนะคะ แต่ว่าอย่าให้แข็งมาก เดี๋ยวมันจะตียากนะคะ ลองใช้นิ้วจิ้มๆลงไปแล้วสามารถกดลงไปได้แบบนี้นะคะ จากนั้นให้ตีเนยค่ะ ให้อ่อนตัวลง ให้มีลักษณะเนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ค่ะ พอตีไปสักหน่อยก็ปาดนะคะ ถ้าเขายังแข็งอยู่ก็ให้ตีต่ออีกสักหน่อยค่ะ ในขั้นตอนนี้ยังไม่ต้องตีให้ขึ้นฟูก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลแล้วก็ตีขึ้นฟูทีเดียวค่ะ ปาดเขาสักหน่อยนะคะ จากนั้นใส่น้ำตาลค่ะ ใส่ไปทั้งหมดเลยนะคะ เกลือค่ะ จากนั้นตีด้วยความเร็วต่ำค่ะ ตีให้ทั่วๆให้เข้ากันดีก่อนนะคะ แล้วก็เพิ่มสปีดเป็นสปีดกลางค่ะ พอตีไปสักหน่อยก็ปาดนะคะ ปาดบ่อยๆเค้กจะได้ไม่เป็นไตนะคะ สำหรับเค้กที่ใส่เนยแบบนี้นะคะ ค่ะ เราจะตีเนยกับน้ำตาลให้ขึ้นฟูนะคะ มีลักษณะขึ้นฟูแล้วก็สีอ่อนลงนะคะ แบบนี้ค่ะ ค่ะ ปาดทุกครั้งที่หยุดนะคะ จากนั้นเราจะใส่ไข่แดงค่ะ ขออภัยด้วยนะคะกับภาพที่ไม่ค่อยชัดแบบนี้เท่าไหร่ เกิดความผิดพลาดในการถ่ายทำนิดหน่อยค่ะ เราจะใส่ไข่ทีละฟองนะคะ จากนั้นตีให้เข้ากันค่ะ ค่ะ ใส่ไข่ทีละฟองแบบนี้ตีให้เข้ากัน จนครบ3ฟองนะคะ เราใช้ไข่ไก่เบอร์2ค่ะ 3ฟอง อย่าลืมเลือกไข่สดใหม่นะคะ เพื่อความอร่อยนะคะ ใส่ครบ3ฟองแล้วก็ตีให้เข้ากันนะคะ ค่ะ ตีให้ขึ้นฟูแบบนี้จนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จากนั้นก็ปาดค่ะ ใส่กลิ่นวานิลาค่ะ หรือใครจะใส่กลิ่นกล้วยก็ได้นะคะ ตีให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ปาดอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นเราจะใส่ส่วนผสมของแป้งค่ะ เราจะใส่แป้ง3ครั้งนะคะ สลับกับนมค่ะ ใส่แป้ง ตีให้เข้ากัน ใส่แป้งครั้งที่1ตีให้เข้ากันเสร็จแล้ว เราจะใส่นม ใส่ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ จากนั้นก็ตีค่ะ ตีให้เข้ากันนะคะ ส่วนผสมจะเริ่มหนืดขึ้นนะคะ จะเริ่มข้นขึ้นค่ะ จากนั้นก็ปาดแล้วก็ใส่แป้งครั้งที่2ค่ะ ค่ะ เราจะใส่แป้งครั้งที่2นะคะ ใส่แป้งครั้งที่1ตี แล้วก็ปาด แล้วก็ใส่นมครั้งที่1ตี แล้วก็ปาด แล้วก็ใส่แป้งครั้งที่2นะคะ ตี ปาด แล้วก็ใส่นมนะคะ แล้วก็ตี แล้วก็ปาด แล้วก็ใส่แป้งครั้งสุดท้ายค่ะ ทำแบบนี้นะคะ เราจะปาดบ่อยๆนะคะ ถ้าเป็นเค้กเนยสดเพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่เป็นไตค่ะ อันนี้ใส่นมครั้งสุดท้ายนะคะ ก็คือเราจะแบ่งใส่แป้ง3ครั้ง นม2ครั้งนะคะ เริ่มต้นที่แป้งแล้วจบลงที่แป้ง ไม่สับสนเนาะ เราจะตีให้ส่วนผสมเนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ใส่แป้งครั้งสุดท้ายค่ะ ตีแป้งและส่วนผสมให้เข้ากันจนได้เนื้อเนียนนะคะ ค่ะ แบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะนำกล้วยที่เราบดไว้มาใส่นะคะ ค่ะ เทไปทั้งหมดเลยนะคะ กล้วย 330 กรัมที่เราบดไว้ ค่ะ จากนั้นก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนนี้ส่วนผสมของเราก็จะเริ่มหนืดขึ้นข้นขึ้นนะคะ ค่ะ ตีให้เข้ากัน แล้วเดี๋ยวเราพักส่วนของไข่แดงแป้งแล้วก็กล้วยทิ้งไว้นะคะ จากนั้นเราจะไปตีไข่ขาวค่ะ เราจะตีไข่ขาวให้ตั้งยอดแข็งนะคะ ครั้งนี้เราจะตีให้ตั้งยอดแข็งนะคะ ไม่ใช้สารเสริมค่ะ เราจะนำไข่ขาวที่ตีได้นะคะ ไปผสมรวมกับส่วนผสมของกล้วยไข่แดงและแป้งที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ทยอยใส่ลงมาแล้วก็ค่อยๆผสมให้เข้ากันนะคะ จนได้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็เนียนแบบนี้นะคะ จากนั้นก็จะนำไปใส่พิมพ์ค่ะ ค่ะ ใส่จนเกือบเกือบเต็มนะคะ ประมาณ 3/4 ของถ้วยนะคะ สูตรนี้เราทำได้ประมาณ 19 ถ้วยนะคะ ถ้วยที่เราใช้นะคะเป็นเบอร์ 3218A ค่ะ จากนั้นก็แต่งหน้าตามชอบนะคะ วันนี้เราโรยด้วยอัลมอนด์สไลด์ค่ะ อาจจะใช้เป็นมะม่วงหิมพานต์หรือลูกเกดนะคะ ถ้าใครใช้ลูกเกดก็อย่าลืมนำไปแช่น้ำก่อนนะคะ ค่ะ เราจะอบด้วยไฟ 185 องศา ไฟบนล่างนะคะ นาน 15 นาทีก็คือให้เขาเริ่มปูดขึ้นมานะคะ จากนั้นก็จะอบไฟล่างอย่างเดียวค่ะ 150 องศานาน 25-30 นาทีนะคะ แล้วแต่เตาใครเนาะ ค่ะ สุกออกมาแล้วนะคะ วิธีการเช็คสุกก็คือใช้ไม้สะอาดจิ้มลงไปนะคะ ถ้าไม่มีเศษเค้กติดออกมาก็คือสุกแล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ เค้กของเราสุกแล้วค่ะ จากนั้นเราจะพักเค้กกล้วยหอมไว้บนตะแกรงนะคะ รอให้เขาเย็นตัวลงค่ะ เค้กกล้วยหอมเนยสดนี้นะคะ ถ้าเราทิ้งไว้ข้ามคืนนะคะ เขาก็จะมีความนุ่มชุ่มฉ่ำแล้วก็อร่อยมากขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้เย็นนะคะ แล้วก็จะมาลองดูเนื้อเค้กกันค่ะ อันนี้เราพักไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ มาดูเนื้อเค้กกันเลยค่ะ สัมผัสที่ได้นะคะ จะมีความนุ่มค่ะ ค่ะเดี๋ยวดูเนื้อข้างในนะ ค่ะนุ่มๆหอมๆเนยนะคะ ถ้าเราใช้เนยคุณภาพดีนะ เขาก็จะมีความหอมมากขึ้นด้วย นี่ค่ะ เนื้อข้างในก็ชุ่มฉ่ำนะคะ นุ่มๆฉ่ำๆแบบนี้เลยค่ะ นี่เนื้อเค้กนุ่มๆแบบนี้เลยนะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับเค้กกล้วยหอมเนยสดสูตรหวานน้อยของเราทำง่ายๆเลยนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ